คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงครวญครางแว่วมาแต่ไกล ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว พลิกตัวไปมา เสียงนั้นก็ยิ่งชัดขึ้น คล้ายเสียงคนเจ็บปวดทรมาน ฉันลุกขึ้น เดินตามเสียงไป เสียงมาจากห้องเก็บของเก่าท้ายบ้าน ห้องนั้นไม่ได้เปิดมานานแล้ว ฉันค่อยๆ แง้มประตูมองเข้าไปในความมืด เสียงยิ่งดัง ใกล้เข้ามา ใคร ใครอยู่ในนั้น ฉันถามเสียงสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงครวญครางที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันตัดสินใจเปิดไฟฉายส่องเข้าไป ในห้องรกด้วยข้าวของเก่า แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกซู่ คือรอยเลือดบนพื้น ลากยาวไปจนถึงมุมห้อง ฉันค่อยๆเดินตามรอยเลือดไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง ฉันส่องไฟฉายไปที่ต้นเสียง เห็นร่างเงาตะคุ่มคุ่มกำลังนั่งกอดเข่าตัวสั่นเทา ฉันรีบเข้าไปใกล้ เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ฉันถามด้วยความเป็นห่วง แต่ร่างนั้นกลับเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่ฉัน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า ฉัน ฉันจะพาเธอไปด้วย จากนั้นทุกอย่างก็ดับมืด ฉันตื่นขึ้นมาในห้องนอนตัวเอง เหงื่อโชกตัว มองไปรอบๆ ทุกอย่างปกติ แต่ในใจกลับรู้สึกหนาวเหน็บ ราวกับว่าวิญญาณร้ายยังคงวนเวียนอยู่ คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่ฉันได้อยู่ในบ้านหลังนั้น ก่อนจะย้ายออกไปตลอดกาล